สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องกาแฟกกอกนะครับ ตอนนี้น้องกีก็อยู่บริเวณโฮมสเตย์กาแฟกกอกนะครับ นี่ก็ ปั่นจักรยานหรือนั่งมอไซค์มาแป๊บเดียวนะครับ ก็ใช้เวลา ไม่นานนะครับ ก็เดินจ็อกกิ้งมาได้นะครับ อันนี้ก็อีกมุมหนึ่งนะครับ อีกมุมหนึ่งของ ฝั่งทาง หน้าอ่างเก็บน้ำห้วยกระสะนะครับ เราได้เดินมาจากนู่นก็คือมาจากโฮมสเตย์นะครับ ปกติน้องกีก็จะไปนั่งอยู่มุมนู้นนะครับ มองไปเห็นภูตักมองฝั่งทางด้านนี้นะครับ นี่นะครับ วันนี้ก็ มาถ่ายภาพบรรยากาศอีกมุมหนึ่งนะครับ ให้กับท่านผู้ชมได้ ชมกันนะครับ นี่ก็เป็นอ่างเก็บน้ำห้วยกระสะนะครับ ตอนนี้น้ำก็ใส นะครับ สะอาดมากๆเลยนะครับน่า ลงไปเล่นนะครับ นี่นะครับนี่อ่างเก็บน้ำห้วยกระสะ ภูเขาที่เรามองเห็นฝั่งตรงนู้นก็คือ ภูกระโล้นนะครับ มีภูกระโล้นกับภูเหล็กไฟนะครับ สลับกันนะครับ มีภูเขา3ลูกด้วยกันนะครับ ที่ซ้อนกันอยู่นะครับผม อันนี้ก็คือ มองอีก นะครับ มุมหนึ่งฝั่งทาง โฮมสเตย์กาแฟกกอกนะครับ โฮมสเตย์กาแฟกกอกอยู่ฝั่งทางนี้นะครับ อยู่ตรงนี้ นะครับตรงไปนั่งอยู่นู่นมองไปอีกนี่ก็เป็นภูตักมองนะครับ นี่นะครับภูตักมอง นะครับ นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศนะครับของ อ่างเก็บน้ำห้วยกระสะ เวลายามเย็นนะครับ ตรงนี้ก็ มีนะครับ วัยรุ่นก็มานั่งตกปลาเล่นนะครับ ฝายน้ำล้นนะครับ ตรงนี้ ฝายน้ำล้นไหลลงไปนู่นนะครับ ตรงสะพาน ก่อนไปถึงบ้านกกตูมนะครับ นี่ก็ หลายคนก็อาจจะยังไม่เคยเห็นนะครับ ก็เลย แวะมา ถ่ายรูปนะครับ เพื่อให้ชม บรรยากาศสวยๆยามเย็นนะครับ เนี่ยตอนเช้าๆนะครับ ใน คลิปต่อไปน้องกิก็จะมาถ่ายให้ ดูนะครับ วันไหนมีเรือนี่ก็เดี๋ยวจะพานั่งเรือนะครับ ไปดู เขาเรียกว่าป่าบัวนะครับ ป่าบัวนะครับ มีแต่บัวหลวงไม่รู้ว่ามีดอกหรือเปล่านะครับ หน้านี้นะครับ ดอกที่เรามองเห็นสีเหลืองๆนะครับเขาเรียกว่า ต้นไคร้น้ำนะครับ หรือต้นไคร้ นะครับ ต้นไคร้นะครับ ดอกเหลืองๆนู่นนะครับ สวยมากนะครับ เหมือนซากุระเลย นะครับ ตรงนู้นก็จะเป็นบ้านอีกหลังหนึ่งนะครับ บ้านหลังหนึ่งนะครับ เป็นของน้องสาวนะครับ มีหลังหนึ่งนะครับ ก่อนก็ไปพักที่นู่นนะครับ นะครับถ้าใครต้องการสงบนะครับ ก็ไปพักได้นะครับ ฝั่งทางด้านนู้นนะครับตรงนู้นนะครับ ก็ภาพบรรยากาศนะครับ ฝั่งทางนี้ก็จะเหมือน ภูเขาฟูจิเหมือนกันนะครับภูเขาไฟฟูจินะครับ เป็นภูเขาสามลูกซ้อนกันอยู่นะครับ น่าจะเป็นภูกระโล้นภูเหล็กไฟแล้วก็ภูผาพางนะครับ ที่ซ้อนกันอยู่ นะครับ เดี๋ยวไว้ติดตามชมในคลิปหน้านะครับ ทางช่องกาแฟกกอก แล้วก็ช่องคุณกี้กาแฟกกอกนะครับ วันนี้ก็ขอ ครับจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ด้วยบรรยากาศสวยๆนะครับ ของอ่างเก็บน้ำห้วยกระซะ บริเวณหน้าบ้านพักโฮมสเตย์กาแฟกกอกนะครับ สวัสดีครับ